ฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับบาร์เซโลนาวันพุธที่ 31 กรกฎาคม 2567 เวลา 6 โมงเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับจะลงอุ่นเครื่องเกมแรกภายใต้การคุมทัพของนายใหญ่คนใหม่ฮันชีฟลิกจากบุนเดสเทนเนอร์วัย 59 กรัตขุมกำลังชุดใหญ่บางรายยังอยู่ในช่วงพักร้อนนะครับจากโปรแกรมทีมชาติ ส่วนทางฝั่งเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงอุ่นเครื่องมาแล้ว 2 เกมนะครับแต่ว่าแพ้รวดแล้วก็กำลังควานหาชัยชนะอยู่นะครับเสียไปถึง 7 ประตู อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องที่เข้าใจได้ก็เพราะว่าผู้เล่นส่วนใหญ่นั้นเป็นดาวรุ่งอายุน้อยทั้งสิ้นมาดูบทวิเคราะห์เกมนี้กันบ้างนะครับการกลับมาพบกันอีกครั้งครับของอดีตกุนซือของบาร์เซโลนาเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับที่จะนำทัพต้นสังกัดปัจจุบันแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงฟาดแข้งกับต้นสังกัดเก่าบาร์เซโลนาหากวัดกันที่ขุมกำลังที่มีอยู่ในตอนนี้นะครับยังมองว่าเจ้าบนทุ่มดูดีกว่านิดๆแต่ฮันชีฟลิกนะครับกุนซือคนใหม่ของทีมคงต้องใช้เวลาปรับจูนกันอยู่พอสมควรกว่าจะลงล็อกเข้าที่นะครับเกมนี้มองว่าโอกาสเสมอมีสูงหรือไม่นะครับหากจะมีผู้ชนะคงเบียดเอาชนะกันไปได้ไม่เกิน 1 ประตูคาดว่าวันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะเสมอกับบาร์เซโลนาไปด้วยสกอร์2-2